ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาครับวันนี้พาพี่น้องมาเบิงเนี่ยครับผมกระบะพันแก่งครับ Ford Ranger ปี สองพันหก ครับพี่น้องครับเป็นกระบะตอนเดียวนะครับสภาพสวยครับ เลื่อนไม่แทบจะบ่เสือครับพี่น้องเลื่อนไม่หกหมื่นนะครับบอกพี่น้องก่อนว่าเป็นรถประมูล อ่าราชการครับ ใส่หน่อยนะครับ สภาพสวยเครื่องยนต์ดีแน่นนะครับช่วงล่างทุกอย่างครบเสร็จนะครับเพราะว่าจะเป็นระบบไฟออกทุกจุดเดี๋ยวก่อนอื่นเข้าไปเบิ้งเครื่องน้ำกันครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้พี่น้องได้เบิ้งน้ำกันครับผมสตาร์ทเครื่องครับเดี๋ยวไปดูเครื่องด้วยกันครับ นี่ครับเสียงเครื่องครับนิ่มมาก นะครับดูเครื่องด้วยกันครับ นะครับรถสภาพสวยครับ Ford Ranger ครับปี สองพันหก ครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันครับดูเครื่องด้วยกันครับ เป็นรถประมูลครับพี่น้องครับดูคานครับคานหน้า น็อตยังไม่ได้ขยับเลยครับน็อตยังเดิมๆนะครับเม็ดอาร์ตนะครับเม็ดอาร์ตก็ยังอยู่ยังครบเลยครับนี่ครับผม มาเต็มครบทุกอย่างครับเนี่ยครับผม นี่ครับ คานก็ยังคานเดิมๆแต่พอได้ล่างนะครับพี่น้องนี่ครับเป็นคานเดิมๆครับคานจากโรงงานเม็ดอาร์ตก็ยังอยู่ครับฟัง ทางขวานะครับ น็อตไม่เคยขยับเลยครับ ไม่ชนครับรถคันนี้ ไม่ได้ชนมาครับสภาพสวยมากครับ ดูเครื่องครับเครื่องสตาร์ทนะครับตอนนี้เครื่องยังสตาร์ทอยู่ครับ เสียงรถภายนอกยังดังกว่าเลยครับเครื่องเงียบมาก นะครับ แบตก็โอเคครับ แบตเพิ่งเปลี่ยนได้ปีกว่าๆครับ เนี่ยครับระบบปั๊มเบรกนะครับคลัตช์นะครับ ดูดีครับ แยกน้ำมันนะครับเครื่องนะครับเครื่องสวยมากครับ แผ่นเพจครับ นี่ครับผมแผ่นเพจก็ติดมาจากโรงงาน นะครับมอกสติกเกอร์ต่างๆครับ ก็ยังอยู่ครับ ลูกยงลูกยางนะครับในลูกยางก็ยัง ยังเหลือครับยังมีเหลือครับ นี่เป็นสภาพห้องเครื่องครับ เครื่องแห้งมาก ตัวนี้บอกเลยว่าเครื่องนิ่งครับเครื่องแห้งๆครับพี่น้อง เลื่อนไม่แทบจะบ่เสือครับ สันนิษฐานเลยครับถ้าไม่ได้ชนก็คือจอดครับผมจอดนานครับ ตัวนี้ เป็นรถสภาพจอดนะครับไม่ค่อยได้วิ่งครับเลื่อนไม่หกหมื่น กิโลครับ นะครับเบิ้งครับ ไอไหมครับมีไอไหมครับ ไม่ไอครับนี่ครับ เครื่องดูดีมากครับ ไม่ไอไม่ควัน นะครับดูหม้อน้ำครับ หม้อน้ำมีดันบ่ครับผม หม้อน้ำมีดันไหมหม้อน้ำไม่ดันครับผม โอเคมีน้ำน้ำไม่ดันครับ บอกเลยว่าสภาพสวยครับดูคานครับดูคานด้านหน้า คานด้านหน้าก็ไม่ผุไม่พังครับเอาให้พี่น้องได้เบิ้งครับ ตัวนี้ครบสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์ นะครับ เป็นเครื่องเสียง USB อ่าเสียบ USB ได้ครับผมหม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำเดิมครับ จากโรงงานเลยครับผม นี่ครับผมดู เครื่องครับ เครื่องแห้งมากครับสวยครับแต่อันนี้ยังบ่ทันได้ล้างนี่ครับพี่น้อง สภาพเครื่องดีมากครับดูคาน สภาพสวยครับ นี่ครับ อ่ามาดู ฝากระโปรงหน้าครับเนี่ยครับผม นี้ยังมีหมายเลขครับ น่าจะเป็น หมายเลขคุรุพันธ์ครับด้านหน้าครับ ก็ถือว่าสภาพสวยครับ นี่ครับ ฉีดน้ำฉีดหยังก็ยังใช้ได้ ทุกอย่างยังใช้ได้ ทั้งหมดนะครับ ระบบไฟใส่ได้ทั้งหมดเลยครับผม อ่ามาฟังเสียงเครื่องครับเสียงเร่งเครื่องด้วยกัน อ่าเสียงเครื่องครับ ไม่สั่นไม่คลอนไม่โยกครับ ลูกยางซีลต่างๆนะครับบูทก็ยังโอเคครับ เสียงเครื่องดูดีมากครับ เอาปิดเครื่องให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียด นะครับด้านในด้วยกันครับ ครับผม นี่ครับส่วนรายละเอียดด้านในครับ ไมค์ครับดูไมค์หกหมื่นครับผมพี่น้องครับ อ่าดูไฟครับ ไฟออกทุกจุดครับไม่ว่าจะเป็นไฟวัดรอบไฟ อ่าไฟหน้านะครับไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับ อ่าดูดีครับผมนาฬิกาที่ปัดน้ำฝนออกนะครับ อ่าไฟฉุกเฉินครับ อ่าดูแอร์ครับผม แอร์ออกเย็นครับนี่ครับผม ฟังเสียงแอร์ครับ เย็นครับผม ตัวนี้ต่อภาษีมาใหม่ๆครับ ภาษีใช้กันยาวๆเลยนะครับภาษีหกแปดครับ วันที่ยี่สิบสี่ตุลาสองห้าหกแปดครับนี่ครับ ช่องแอร์ช่องลมต่างๆก็โอเคครับ ยังใช้ได้ที่ล็อก ที่ล็อกนะครับก็ยังโอเคนะครับตัวนี้เป็นกระจกมือหมุนครับใช้มือหมุนนะครับที่เปิดล็อกทุกอย่างมือหมุนก็โอเคครับนี่ครับสภาพ ข้างในครับ ข้างบนก็ไม่ขาดนะครับไม่มีรอยขาด เบาะก็โอเคครับ เป็นเบาะ ผ้ากำมะหยี่ นะครับ นี่ครับด้านหลังก็ไม่ได้ขาดครับ ดูดีมากครับผมสภาพข้างในฟิล์มก็ ติดมาครับนี่ครับผมน่าจะ ติดมาใหม่นะครับฟิล์มฟิล์มใหม่ครับนี่ครับผม ฟิล์มเป็น เวอร์คูครับ สภาพสวยครับ ฟิล์มด้านในนะครับ ทั้งข้างหน้าและด้านหลังครับฟิล์มนะครับถึงกระจกข้างครับนี่ครับฟิล์มก็ติดมาใหม่ๆครับ ดูด้านข้างครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นกระจกมือหมุนครับซ้ายมือหมุน อ่าขึ้นลงก็ยังฝืดๆอยู่ครับ นี่ครับผมฝืดๆดูดีครับ ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดไม่ผุไม่พัง ตัวนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ครับ เบรกมือก็ยังใช้ได้ครับนี่ครับไฟเบรกมือขึ้นครับผม ตัวนี้ใช้กันยาวๆครับแอร์เย็น อ่าเครื่องเสียงมีครับ ครับผมตัวนี้ใช้ USB ครับ เป็นเครื่องเสียง USB เสียบด้วยนะครับ ครับที่จุดบุหรี่ก็ยังมีอยู่ครับก็ยังเหลือครับผม ครับคันนี้ห้าเกียร์ บวกหกถอยครับนะครับ สภาพดูดีมากครับนี่คือ คอนโซลด้านหน้าครับ ฟิล์มใหม่ภาษีหกแปดใช้กันยาวๆครับ ฝากพี่น้องที่รับชมทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาอยากจะได้ กระบะตอนเดียวครับนี่ครับผม สภาพสวยครับ เดี๋ยวปิดเครื่องก่อนครับผม ปิดเครื่องแต่ว่าตัวนี้นะครับที่ปรับกระจกนะครับเป็นไฟฟ้าครับซ้ายขวา อ่าขึ้นลง อ่าก็ยังใช้ได้ครับ นี่ครับ โอเคเอาปิดไปก่อนครับผมที่ปัดน้ำฝนใช้ได้ทุกอย่างครับ ครบเสร็จสมบูรณ์ครับตรงนี้ปิดไฟก่อน นี่ครับ ดูกระบะแม็กไลเนอร์ครับแม็กไลเนอร์ก็ดูดีครับสภาพดูดีมาก นี่ครับ แม็กก็เดิมๆนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่ามาจากโรงงานครับ สภาพก็ประมาณนี้ครับ ด้านข้างก็จะมีด้วยกันห้าขอ นะครับ ติดที่จับเป็นราวมาด้วยครับ ส่วนด้านหลังครับ ก็จะมีถลอกนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ชนหนักครับ เป็นรอยขีดข่วนนิดๆหน่อยๆครับนี่ครับ ไฟท้ายก็ออกนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา เอาก่อนอื่นครับดูด้าน ท้ายครับ เอาให้พี่น้องเบิ้งครับผมล้ออะไรไม่มีแต่ว่าดูดีมากครับ สวยคัดซีนะครับ คัดซี่สวยแหนบสวยครับ รถไม่ค่อยได้วิ่งครับ นี่ครับผม ไม่ผุไม่พังครับ นะครับ อาจจะมีแบบ สีอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าบอกเลยว่าสภาพสวยครับ นี่ครับ ซุ้มด้านหลังครับ ดูดีครับ อ่า ให้พี่น้องไปเบิ้งซุ้มล้อครับ ซุ้มล้อดูซุ้มล้อด้วยกันหน่อยครับ ซุ้มล้อก็โอเคครับ ไม่ดำไม่เปื้อนไม่ขาด ดูคัดซีครับ คัดซีบ่ได้บ่ได้ล่างครับ แต่ว่าสนิมไม่ไม่ถือว่าเป็นสนิมเกาะครับ เป็นสนิมไม่ได้ล้างเฉยๆแต่ล้างกันน่าจะออกครับตัวนี้ครับผม นี่ครับ ดูคัดซีครับ คัดซีก็ดูดีครับ ไม่ผุไม่พัง ดูยางครับ เบิ้งยาง ยางใหม่ๆครับล่องลึกมาก ยางใหม่ครับผม บอกพี่น้องเลยว่ายางใหม่ครับ ใช้กันได้ยาวๆครับผม ฝากพี่น้องที่รับชมทางช่องอยู่นะครับ รถคันนี้สภาพสวยมากครับ นี่ครับซุ้มล้อก็สวย คัสซีก็โอเคนะครับ ยางมาใหม่ๆเต็มๆครับ ใส่ได้เงี้ยวๆเลยครับ ยางครับร่องลึกๆนะครับ หน้ายาง ยังเหลือเยอะ หนวดยาวๆครับ นี่ครับ ตัวนี้น้ำมันดีเซลครับ ดูด้านข้าง ก็ไม่มีรอยแตกนะครับ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอย โดนเบียดนะครับ หรือโดนชนครับ นี่ครับ สภาพสวยครับ ประตูด้านข้างฝั่งคนขับนะครับ ก็ยังมีหมายเลข น่าจะตัวนี้น่าจะเป็นหมายเลขคุรุพันธ์นะครับ บอกพี่น้องว่ารถคันนี้เป็น รถประมูลราชการครับ Ford Ranger ครับ ปี สองพันหก ครับ นี่ครับ ดูข้างในครับ นี่ครับ ข้างในดูดีมากครับ ประตูลองปิดประตูให้ดูครับ ประตูปิดแน่นๆครับ ประตูก็สวยครับ นะครับ อ่า ดูซุ้มล้อด้านหน้าครับ ฝั่งคนขับ อ่า ซุ้มล้อก็ดูดีครับผม ยาง ดอกยางลึกมากครับ นี่ครับ อยากให้พี่น้องเบิงพวกซีลนะครับ โช้คต่างๆครับ ครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ดูคานนะครับ หมายเลขนะครับ หมายเลขคัดซีครับผม นี่ครับผม หมายเลขคัดซีก็ตรงตาม สมุดนะครับ นี่ครับ ทุกอย่างสมบูรณ์มากครับ อ่า นี่ครับผม ด้านหน้าครับ ไม่มีชนนะครับ ไม่มีเฉี่ยว สภาพสวยครับ นี่ครับ เล่มมีภาษีพร้อมโอนครับ คันนี้ครับ อาจจะมีรอยเขียวนิดๆน้อยๆนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ว่าเป็นรอยนิดเดียวครับ อันนี้เป็นสภาพเดิมๆไม่ได้เก็บสีครับ สีสวยอ่ามาดูซุ้มล้อฝั่ง อ่าด้านด้านซ้ายครับซุ้มล้อข้างนี้ก็สวยครับหน้ายางก็ สวยครับสภาพสวยครับตัวนี้ สีก็ไม่ได้เก็บเป็นสภาพเดิมๆเลยครับ ที่ปัดน้ำฝน ลูกยางก็ยังเหลือเต็มๆครับ นี่ครับ ไม่มีชนมาครับ บอกเลยว่า ด้านซ้ายฝั่งนี้ไม่ได้ชนครับเนี่ยที่เปิดก็โอเคครับ นี่ครับ ปิดแน่น ดูดีครับ แต่ว่าฝั่งนี้จะมีรอยเบียดนิดนึงนะครับ เบียดแต่ว่าถ้าไปขัดก็ออกครับตัวนี้ครับเป็นสี น่าจะไปเบียดกับข้าง ด้านข้างของรั้วของอะไรครับแต่ว่าไม่ไม่เป็นรอยลึกครับ รู้ว่าแค่เบียดนิดหน่อยครับนี่ครับผม ก็ไม่ได้บุบได้บุ้มครับ ดูซุ้มล้อฝั่งนี้ครับซุ้มล้อฝั่งนี้ก็สวยคัสซีก็โอเคครับนี่ครับประมาณนี้ครับ อาจจะมีสนิมนิดนึงแต่ก็ ไม่เป็นสนิมเยอะครับ ไปขัดหรือล้างก็น่าจะออกครับตัวนี้ครับ นี่ครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ได้พิจารณาครับยางก็ดอกยางหนาครับฟังนี่ ก็โอเคครับช่วงล่างดีครับ คัสซีสวยซุ้มล้อก็สวย คัสซีต่างๆโอเคครับผมเอาถ้าพี่น้องสนใจนะครับฝากพี่น้องเข้ากดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาครับ เมื่อนี้นะครับทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาได้เก็บนะครับภาพบรรยากาศนะครับ ฝากพี่น้องสำหรับท่านใดที่มองหา กระบะตอนเดียวนะครับ ยี่ห้อ Ford Ranger ครับปี สองพันหก ครับ ตัวนี้สภาพสวยนะครับ บอกได้เลยว่ารถสภาพหายากครับ เลื่อนไม่นะครับได้ หกหมื่น กิโลครับผม ฝากพี่น้องที่รับชมอยู่เป็นรถใช้งานน้อยเอกสารพร้อมโอนครับคันนี้ภาษีหกแปดใช้กันยาวๆครับ เป็นรถประมูลมานะครับผม เป็นรถประมูลของทางราชการครับพี่น้องครับสภาพสวยครับ ไม่ได้ชนหนักครับให้พี่น้องได้เบิ้งข้านหน้าทำกันอีกรอบนึงครับเนี่ยคานหน้าก็ยังดูดีมากครับผม ถือว่าสภาพสวยครับ สภาพดูดีเลยล่ะครับผม เอาฝากพี่น้องที่รับชมเด้อครับเด้อ อยากจะเข้ามาเยี่ยมมาชมหรือสามารถโทรเข้ามาคุยได้หรือเข้ามาสอบถามได้ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หก แปด สอง สาม ครับ คันนี้บอกพี่น้องไว้ก่อนว่าเปิดในราคาสบายกระเป๋ามากๆครับพี่น้องครับในราคา เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทครับผมเอาพี่น้องครับฟังบ่ผิดเด้อครับเด้อ รถไม่ค่อยได้ใช้งานครับเป็นรถประมูลครับสำหรับมื้อนี้ทั้งช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่รับชมที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งนะครับเพื่อบ่พลาดชมคลิปใหม่ๆครับสำหรับมื้อนี้ทั้งช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาก็ต้องขออำลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ